เป็นอัลฟาแท้ๆ แต่ดันโดนอินิกมาเน็บจนท้องโต Last Enigma บทลงทัณฑ์แห่งคมเขี้ยวเล่มที่ สี่ นิยายวายแนว Omegaverse Fantasy เขียนโดยคุณไรซิวราเซเว่น ตอนนี้เคะทองแดงจอมวุ่นวายกับนายอินิกมาเย็นชาก็ได้เดินทางมาถึงเล่มสุดท้ายแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่าน สาม เล่มแรกเราขอเล่าย้อนให้ฟังก่อนเลย setting ในเรื่องจะเป็นดินแดนไฮแลนด์ซึ่งมี ห้า อาณาจักรที่เป็นพันธมิตรกัน โดยมีอาณาจักรเดเนียเป็นจุดศูนย์กลาง ในอดีตเป็นเพราะพวกชนชั้นสูงหวาดกลัวความแข็งแกร่งของอินิกมาจึงได้มีการกวาดล้างสายเลือดพวกเขาทั้งหมดและผนึกด้วยอักขระของตระกูลเดเนีย เมื่อเวลาผ่านไปอินิกมาจึงหลงเหลือเพียงตำนานเล่าขานเท่านั้น เมมฟิสนายเอกเรื่องนี้คืออัลฟาสูงศักดิ์ผู้เป็นถึงเจ้าชายรัชทายาทแห่งอาณาจักรเดเนีย เขามีรูปลักษณ์ที่แสนงดงามทว่านิสัยกลับร้ายกาจทั้งหยิ่งผยองและเสเพล เมมฟิสเคยได้รับคำทำนายว่าเมื่อเขาอายุครบ ยี่สิบ จะปรากฏอัลฟาไร้ซึ่งกลิ่นฟีโรโมนผู้หนึ่งที่จะมาเป็นดาวข่มชีวิตเขา เมมฟิสจึงควานหาอัลฟาผู้นั้นไปทั่ว จนในที่สุดก็เจอตัวเคอัสอัลฟาหนุ่มจากต่างแดนผู้ตรงตามคำทำนายทุกอย่าง เจ้าชายเมมฟิสจับอีกฝ่ายมาขังคุกใต้ดิน ใช้ทัณฑ์ทรมานไม่ว่าจะเฆี่ยนตีหรือป้อนยาปลุกกำหนัด แต่สุดท้ายก็ดันเผลอไปปลดผนึกอินิกมาของเคอัสโดยบังเอิญ จนพลาดท่ากลายเป็นฝ่ายโดนกดซะเอง เหตุการณ์เร่าร้อนในคุกวันนั้นได้เปลี่ยนอัลฟาผู้สูงศักดิ์ให้กลายเป็นโอเมก้าที่ถูกผูกพันธะในชั่วพริบตา ซึ่งการจะถอนพันธะนี้และทำให้เมมฟิสกลับมาเป็นอัลฟาเหมือนเดิมได้ ต้องให้อินิกมาผู้ตีตราเป็นคนถอนเองเท่านั้น
แต่ปัญหาก็คือไออินิกมาเฮงซวยนั่นมันหายหัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยสิ
มหากาพย์การเดินทางตามล่าศัตรูคู่แค้นของเจ้าชายเมมฟิสก็เลยเริ่มต้นขึ้น ซึ่งจะ spoil ตรงนี้เลยว่าพอเขาเจอกันแล้วก็ไม่ได้มีฉากแก้แค้นใดๆหรอก เห็นแต่ฉากแก้ผ้ากันรัวๆ เพราะเดี๋ยวคนหนึ่งก็ฮีเดี๋ยวอีกคนหนึ่งก็รัด
ผลัดกันเซลไปมาแบบนี้แล้วจะได้แก้แค้นกี่โมง
วาร์ปมาที่เนื้อหาในเล่มสี่ซึ่งทั้งสองได้เดินทางมายังอาณาจักรเอเวอเรสต์เมมฟิสได้ล่วงรู้ชาติกำเนิดอันสูงส่งของเคอัสและเพื่อจะช่วยสนับสนุนอินิกมาของตน เขาก็ได้กระโจนเข้ามาอยู่ในวังวนการเมืองของราชวงศ์นี้ ระหว่างการเดินทางที่ผ่านมาทั้งสองอยู่ตัวติดกันไม่ห่างร่วมเผชิญอันตรายและปกป้องกันไปมา จนเมมฟิสจากอัลฟาเย่อหยิ่งก็กลายเป็นโอเมก้าขี้อ้อนที่ติดกลิ่นผัว ส่วนเคอัสจากอินิกมาเย็นชาก็กลายเป็นคนที่ยิ้มง่ายขึ้นแถมยังขยันจีบเมียรัวๆ แต่อย่าคิดว่าพระนายเขาเข้าใจกันแล้วจะหวานกันอย่างเดียว เมื่อเมมฟิสพบว่าแม้เขาจะถอนพันธะไปแล้ว แต่ตัวเองก็ยังคงเป็นโอเมก้าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีเด็กอยู่ในท้องอีกต่างหาก
เชื่อพ่ออินิกมานี่มันแรงดีจริงๆ
เป็นเล่มสุดท้ายที่มีฉากตื่นเต้นไม่แผ่ว นักเขียนคลี่คลายทุกปมขมวดจบการเดินทางอันยาวนานของเมมฟิสและเคอัสได้อย่างสวยงามยังมีคู่รองของพี่ชายนายเอกกับเพื่อนสนิทให้ลุ้นกันอีกหนึ่ง
แถม กระซิบว่าจะเล่มไหน เอ็น สี่ ก็ยังถึงอกถึงใจเหมือนเดิม
เรื่องนี้อ่านรายตอนได้ที่แอป Read อะไรแล้วก็มีอีบุ๊กในเมทที่ออกครบ สี่ เล่มแล้ว เป็นวายแฟนตาซีแนว Enemy to Lovers ที่เรายกให้ขึ้นหิ้งในใจตลอดไปเลย